วันนี้อยากจะมาเล่าธรรมะในพระไตรปิฎกอีกเรื่องหนึ่งเป็นพุทธพจน์ก่อนเริ่มต้น ท่านบอกว่าภิกษุผู้ไม่ประพฤติวัตรชื่อว่าไม่บำเพ็ญศีล ผู้มีศีลไม่บริสุทธิ์สามปัญญาย่อมไม่ประสบเอกคตาจิต ผู้มีจิตฟุ้งซ่านมีอารมณ์มากย่อมไม่เห็นธรรมโดยชอบ เมื่อไม่เห็นพระสัทธรรมย่อมไม่พ้นทุกข์เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าแนะนำสั่งสอนพระภิกษุว่าการบำเพ็ญวัตรที่พระพุทธเจ้ากำหนดให้พระภิกษุสงฆ์ได้ทำท่านก็บอกว่าถ้าหากว่าไม่บำเพ็ญวัตรก็ชื่อว่าไม่บำเพ็ญศีล ไม่ทำในข้อปฏิบัติอะไรต่างๆนานาก็เหมือนกับไม่ได้รักษาศีลนั่นเอง ผู้มีศีลไม่บริสุทธิ์สามปัญญาย่อมไม่ประสบเอกคตาจิต ใครที่ไม่มีศีลก็จะไม่พบกับความสงบนิ่งแห่งใจ ผู้มีจิตฟุ้งซ่านมีอารมณ์มาก ย่อมไม่เห็นธรรมโดยชอบพอไม่ประสบกับเอกคตาจิตก็คือใจไม่รวมหยุดนิ่งเป็นหนึ่งเนี่ยมีอารมณ์ฟุ้งซ่านไปเป็นธรรมดาเนี่ยก็จะไม่เห็นธรรมะและเมื่อไม่เห็นพระสัทธรรมย่อมไม่พ้นจากทุกข์เมื่อรักษาศีลย่อมมีความปีติใจในศีลวัดปฏิบัติของตนมีความปลื้มใจมีความหยุดนิ่งของใจพอเข้าถึงความหยุดนิ่งของใจก็ไม่ฟุ้งซ่านมีความสงบระงับเมื่อมีความสงบมีความเย็นเห็นธรรมะเมื่อเห็นธรรมะก็จะพ้นจากทุกข์นั่นของมันไปอย่างนี้เพราะฉะนั้นการรักษาศีลจึงเป็นสิ่งที่จะทำให้เราพัฒนาตัวเราเองพัฒนาใจเราเองไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ภิกษุผู้บำเพ็ญวัตรชื่อว่าบำเพ็ญศีลผู้มีศีลบริสุทธิ์มีปัญญาย่อมประสบเอกคตาจิตผู้มีจิตไม่ฟุ้งซ่านมีอารมณ์เดียวย่อมเห็นธรรมโดยชอบเมื่อเห็นพระสัทธรรมย่อมพ้นจากทุกข์ได้เพราะเหตุนั้นแลโอรสของพระชินเจ้าผู้มีปัญญาเห็นประจักษ์พึงบำเพ็ญวัตรอันเป็นพระโอวาทของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐแต่นั้นจักถึงพระนิพพานดังนี้แลพระวินัยปิฎกจุลวรรคภาค2วัตตะขันธกะเป็นข้อความจากพระวินัยปิฎกซึ่งท่านจะเอาไว้สอนพระภิกษุสามเณรให้ดำรงอยู่ในข้อวัดปฏิบัติต่างๆซึ่งวันนี้เราจะได้มาศึกษาวัดปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับห้องน้ำหลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินว่าในคำสอนของพระพุทธศาสนาเนี่ยมีคำสอนที่สอนรายละเอียดเกี่ยวกับการใช้ห้องน้ำการเข้าห้องน้ำแม้กระทั่งล้างก้นไม่น่าเชื่อเลยพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยจะไม่ทรงบัญญัติสิกขาบทก่อนถ้าหากไม่มีเหตุเกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลมีพระภิกษุรูปหนึ่งถ่ายอุจจาระแล้วไม่ล้างก้นด้วยรังเกียจว่าเป็นของสกปรกใครจะจับต้องของเลวมีกลิ่นเหม็นนี้ได้ทั้งนี้เพราะพระภิกษุรูปนี้มีชาติกำเนิดในวรรณพราหมณ์ซึ่งถือกันว่าเป็นชนชั้นสูงรองจากวรรณกษัตริย์เมื่อท่านเกิดในตระกูลที่ร่ำรวยพรั่งพร้อมด้วยข้าทาสบริวารดูแลปรนนิบัติรับใช้แม้กระทั่งล้างก้นให้ความเป็นผู้ที่เชื่อว่าของผู้ที่อยู่ในวรรณพราหมณ์นั้นเกิดจากปากของพรหมส่วนพวกข้าทาสบริวารนั้นเป็นวรรณะต่ำเกิดจากเท้าของพรหมจะต้องเป็นข้ารับใช้ผู้มีวรรณะสูงกว่าท่านจึง มีความถือตัวจัดแล้วก็เป็นมิจฉาทิฏฐิตามสภาพสังคมสิ่งแวดล้อมที่คิดว่าท่านเหนือกว่านั่นเองเพราะฉะนั้นก็จึงไม่ล้างก้นก็เลยเป็นเหตุว่า 1. ท่านไม่เคยทำด้วยตนเองมาตลอดชีวิตจนกระทั่งมาบวช 2. มิจฉาทิฏฐิที่คิดว่ามีมานะวรรณะสูงกว่าผู้อื่นจึงเกิดขึ้นเพราะนั้นก้นของท่านจึงเน่าแล้วก็เต็มไปด้วยหนอนความที่ท่านเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยกลายเป็นว่ามีเรื่องราวที่พระพุทธเจ้ารับรู้รับทราบเพราะว่าท่านถือตัวจัดนี่เองภิกษุรูปนี้เมื่อหมู่หนอนมั่วสุมอยู่ที่ทวารหนักมากเข้าสุดที่จะทนทรมานต่อไปจึงแจ้งเรื่องแก่ภิกษุทั้งหลาย เมื่อท่านถูกสอบถามจากภิกษุทั้งหลายว่าท่านถ่ายอุจจาระแล้วไม่ล้างทำความสะอาดก้นหรือ ท่านก็ตอบตามความเป็นจริงว่าอย่างนั้นขอรับบรรดาภิกษุผู้มีความมักน้อยสันโดษมีความละอายมีความรังเกียจมีความใคร่ต่อการศึกษาธรรมะเป็นผู้ฝึกครั้นทราบดังนี้แล้วก็ได้พิจารณาเห็นคุณโทษของการกระทำดังกล่าวครั้นพิจารณาเห็นโทษของการถ่ายอุจจาระและไม่ล้างก้นและจึงกล่าวเตือนชี้โทษให้แก่ภิกษุรูปนั้นเห็นในระดับหนึ่งจากนั้นไปบอกกับหมู่สงฆ์แต่ไม่ใช่เป็นการจับผิดนะเป็นการเข้าไปกราบทูลเรื่องนี้แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้ารับทราบเรื่องนี้แล้ว จึงทรงถามภิกษุผู้มีชาติเป็นพราหมณ์ข่าวว่าเธออุจจาระแล้วไม่ชำระจริงหรือจริงพระเจ้าค่ะพระพุทธเจ้าแสดงธรรมิกถาแสดงธรรมชี้คุณโทษเรื่องของการชำระไม่ชำระล้างก้นเนี่ยไม่ทำความสะอาดห้องสุขาเนี่ย หลังจากนั้นก็รับสั่งแล้วก็บัญญัติเป็นพุทธบัญญัติเป็นวัตรปฏิบัติว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุถ่ายอุจจาระแล้วเมื่อน้ำมีอยู่จะไม่ชำระไม่ได้รูปใดไม่ชำระต้องอาบัติทุกกฎคือมีโทษอันเกิดจากการทำละเมิดสิกขาบทอย่างเบาก็คือทุกกฎนั่นเองเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเหตุที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บัญญัติเอาไว้ นอกจากนั้นพระพุทธเจ้ายังบัญญัติต่อไปเมื่อเกิดเหตุครั้งที่สองก็คือว่าในเวลาที่พระภิกษุได้เข้าห้องน้ำก็ปรากฏว่าพระที่บวชใหม่มาถึงห้องน้ำก่อนปรากฏว่าพระภิกษุผู้มีพรรษาแก่กว่าเดินตามมาทีหลังแต่ก็ด้วยความเคารพเว้นทางให้พระภิกษุที่บวชมาก่อนเข้าก่อนปรากฏว่าพระที่บวชอยู่ใหม่ๆเนี่ยปวดอุจจาระมากจนต้องอดกลั้นจนไม่ไหวสลบล้มลง เรื่องราวก็ไปถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ารับทราบจากนั้นท่านก็เลยบัญญัติสิกขาบท เป็นวัดปฏิบัติเอาไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุไม่พึงถ่ายอุจจาระในวัจกุฎีวัจกุฎีก็คือห้องน้ำนั่นเอง ตามลำดับผู้แก่กว่า รูปใดถ่ายอุจจาระในห้องน้ำตามลำดับผู้แก่กว่าต้องอาบัติทุกกฎดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ถ่ายอุจจาระตามลำดับผู้มาถึงหมายความว่าให้เข้าคิวนั่นเองพุทธศาสนาของเราในสอนนะ สอนเรื่องการเข้าคิวการมาตามลำดับ 1 2 3 4 priority การเข้าห้องน้ำเนี่ยไม่ได้หมายความว่าผู้หลักผู้ใหญ่เชิญเข้าก่อนคือใครปวดทุกข์ปวดหนักก่อนก็จงเข้าก่อนไปตามลำดับการมาถึงของตัวเองเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่มีคำว่าบวชมาก่อนบวชมาทีหลังเพราะว่าเป็นเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องของทุกข์ของมนุษย์ซึ่งเกิดขึ้นในร่างกายของเราเป็นปกติคือความร้อนความหนาว ความหิว หิวอาหาร กระหายน้ำ ความปวดอุจจาระ ปวดปัสสาวะ 6 อย่างเนี่ยถือว่าเป็นโรคในร่างกายซึ่งเกิดขึ้น เป็นธรรมดาของมนุษย์ตั้งแต่เกิดมา เป็น 6 โรคแรกๆที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับร่างกายของเรา ทุกเช้าเนี่ยเราก็จะต้องเข้าห้องน้ำ ไม่ว่าจะปวดปัสสาวะ ปวดอุจจาระอะไรก็แล้วแต่ การเข้าห้องน้ำในแต่ละครั้งของเรา สังเกตจากข้อวัดปฏิบัติที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กล่าวเอาไว้เนี่ย ก็จะทำให้เรารู้ว่าก็มีความสำคัญในเรื่องของการดูแลอวัยวะให้สะอาด การถ่ายตามลำดับ จะมีข้อปฏิบัติที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เล่ารายละเอียดไว้ถึง 25 ข้อ กล่าวในที่นี้คงจะไม่หมดไปซะทีเดียวละคงจะเยอะเกินไป เช่น ในการเข้าห้องน้ำภิกษุนั้นยืนอยู่ข้างนอกก็ต้องกระแอมก่อน เพื่อให้เขารู้ระวังตัวเป็นการเช็คว่าข้างในห้องน้ำนั้นมีใครอยู่หรือไม่ ไม่ควรทะเลอะทะล่าผลักประตูเข้าไปโดยไร้มารยาท 2 จะเข้าไปในห้องน้ำก็จะต้องพาดจีวรให้เรียบร้อย ไม่ควรเข้าไปเร็วนัก ไม่ควรถลกผ้าเข้าไปจะดูไม่สุภาพ ยืนบนสุขภัณฑ์แล้วค่อยเวิกผ้า ก็คือยืนบนโถ ไม่ควรถอนหายใจ เสียงปลดทุกข์ครวญครางอยู่ในห้องน้ำไปถ่ายอุจจาระไป ไม่ควรเคี้ยวไม้ชำระฟันก็คือไม่ควรแปรงฟันไปด้วย ก็เข้าห้องน้ำถ่ายอุจจาระไปด้วย ไม่ควรถ่ายอุจจาระนอกรางอุจจาระ ไม่ควรถ่ายปัสสาวะนอกรางปัสสาวะ ไม่ควรบ้วนน้ำลาย เสมหะ ลงในรางปัสสาวะ ไม่ควรชำระก้นด้วยไม้หยาบ ไม่ควรทิ้งไม้ชำระก้นในช่องถ่ายอุจจาระ ไม่ควรยืนบนเขียง ไม่ควรออกไปเร็วนัก ไม่ควรเลิกผ้าออกมา ไม่ควรชำระให้มีเสียงดัง ควรเหลือน้ำเอาไว้ในขันในถังที่เอาไว้ชำระ ถ้าห้องน้ำสกปรกเลอะเทอะ ก็ต้องล้างเสียให้เรียบร้อย กล้าใส่ไม้ชำระไว้ในที่เท ถ้าหากว่าที่เทเต็มไปด้วยไม้ชำระ ก็ต้องนำมาทิ้ง ถ้าห้องน้ำสกปรกก็ต้องปัดกวาดล้างให้สะอาด ถ้าชานภายนอกบริเวณข้างนอกประตูนั้นรก ก็ต้องกวาดให้เรียบร้อย ถ้าน้ำในหม้อชำระนั้นไม่มีก็ตักน้ำใส่ไว้ในถังอย่างนี้เป็นต้น นี้เรียกว่าวัดปฏิบัติของภิกษุ ซึ่งต้องปฏิบัติให้เรียบร้อยในห้องน้ำ ก็พูดรวมๆนะ จริงๆแล้วมีตั้ง 25 ข้อก็เล่ารายละเอียดคลุมๆเอาไว้ก่อน ว่าข้อวัดปฏิบัติ ของพระภิกษุเมื่อ 2,500 กว่าปีก่อนนั้น เน้นที่ความสะอาดความสุภาพความเป็นระเบียบของห้องน้ำให้รู้จักมารยาทในการใช้ห้องน้ำเป็นต้นรู้จักดูแลสุขภาพ การเข้าห้องน้ำแต่ละครั้งซึ่งเราต้องเข้าทุกวันวันละหลายๆครั้งเนี่ยถ้าจะฝึกตามมารยาทที่พระพุทธเจ้าได้สอนเอาไว้ 2,500 กว่าปีก่อนจะเป็นสิ่งที่ดีมาก และนอกจากที่เราจะดูแลเรื่องความสะอาดแล้ว ทั้งภายนอกก็คือห้องน้ำบริเวณห้องน้ำต่างๆ ภายในแล้วเนี่ยเรายังได้สังเกตเป็นห้องที่พิจารณาความไม่งาม ความไม่งามของมนุษย์ที่มีอยู่ ห้องนี้ก็จะเรียกว่าเป็นห้องมหาพิจารณาก็ได้ คือเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้พิจารณาปัสสาวะอุจจาระที่มันถ่ายออกมานั่นแหละ สังเกตดูในเบื้องต้นว่า สีของอุจจาระเป็นยังไง สีของปัสสาวะเป็นอย่างไร ซึ่งมันจะบ่งบอกบ่งชี้ถึงโรคภัยไข้เจ็บที่อาจจะเกิดขึ้น สัญญาณเตือนภัยของเราเนี่ย บางคนถ่าย แข็งไป ถ่ายเหลวไป ถ่ายมีสีลักษณะต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ ที่มันส่อแสดงออกมามันเราสามารถสังเกตได้ ซึ่งถ้าเราจะไปทำรังเกียจเดียดฉันว่าโอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมาดูเป็นหน้าที่ของหมอที่ต้องมาดูของเรานั้น อย่าคิดอย่างนั้นเด็ดขาด เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องเจอทุกวัน เป็นเรื่องที่เราต้องใช้ต้องอยู่กับตลอดเวลา แล้วเราต้องเห็นเราต้องสังเกต เราต้องรู้ตัวของเราเอง บางคนเนี่ยอายมาตลอดชีวิตว่าโอ้เราไม่กล้าให้ใครดูหรือว่าไม่กล้าสำรวจไม่กล้าพิจารณา สิ่งต่างๆ เหล่านี้เดี๋ยวไปเจอเอาตอนหมอตอนพยาบาลมาดูทีเดียวรอบเดียวตอนแก่ อย่างนี้ไม่ถูกเลย สังเกตแล้วก็พิจารณาไปเลยความไม่งามที่เกิดขึ้นของตัวเราเอง เราจะได้ช่วงเวลาของการปฏิบัติกรรมฐานพิจารณาอสุภะเบื้องต้น ความไม่งามที่มันเกิดขึ้นกับร่างกายของเรา เราจะได้ไม่รู้สึกเหลิงใจชะล่าใจ ว่าเราก็จะเป็นสาวพันปีจะเป็นหนุ่มพันปี สดสวยกันไปตลอด เมื่อพิจารณาความไม่งามกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในร่างกายของเราทุกเช้า ทุกบ่ายทุกค่ำอย่างนี้จะทำให้เตือนสติตนเอง ให้รู้จักดูแลป้องกันตัวเอง มีสติดูแลตนเองแล้วปล่อยทิ้งปล่อยวางจนกระทั่งละเลยการดูแลตัวเอง แต่ทุกครั้งที่เรามองปัสสาวะอุจจาระของเราที่ถ่ายออกมา แล้วเราก็สังเกตเห็นความไม่งามต่างๆเหล่านี้แล้ว เราก็นำมาพิจารณาเพื่อที่จะดูว่า เราจะแก้ไขอย่างไร เราจะทำให้ดียิ่งขึ้นอย่างไร เราจะพัฒนาอย่างไร ถ้าทำได้อย่างนี้ ท่านเป็นชาวพุทธที่แท้จริง ที่เป็นชาวพุทธที่ประกอบไปด้วยปัญญา มีเหตุมีผล รู้จักแก้ไข เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็เป็นเรื่องที่เราเจอทุกวัน ถ้าหากเราสามารถทำจนกระทั่งเป็นนิสัย เป็นกิจวัตรประจำวัน เป็นอัธยาศัยที่คุ้นเคย รู้จักมอง รู้จักสังเกต ข้อบกพร่องที่อยู่ในตัวเราอย่างนี้อยู่สม่ำเสมอ เราก็จะเป็นคนที่ไม่ประมาทในชีวิต สามารถที่จะวิเคราะห์ สิ่งต่างๆรอบตัวได้ เพราะว่านิสัยที่เราหมั่นสังเกตตัวเองนี่แหละ เมื่อเวลาเราไปสังเกตการทำงาน ไปสังเกตวิถีชีวิตประจำวันของเรา ปัญญามันก็จะพอกพูนยิ่งยิ่งขึ้นไป แทบไม่น่าเชื่อว่าการเข้าห้องน้ำแต่ละวันนั้นจะสร้างปัญญาให้กับเรา และไม่น่าเชื่อว่า 2,500 กว่าปีก่อนนั้น พระพุทธเจ้าได้สอนให้พระภิกษุใช้ห้องน้ำอย่างมีมารยาทและรักษาความสะอาดอย่างที่สุด